สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะฮะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับผมแอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับ สำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ก็จะเป็นการแถลงก่อนเกม บทสัมภาษณ์ของเป๊ป กูเดล่า และก็มีนักเตะอย่างรูเบน ดิอาสด้วย ก่อนเกมสุดแสนสำคัญชี้ชะตาแชมป์ในคืนนี้กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่อง detail เกี่ยวกับเกมคาดการณ์สั้นๆมาฝากกันด้วย นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้า สำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ และก็ฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อยากจะลงสินค้าโฆษณาก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับ สุดท้ายในเรื่องของการ support ช่องนะครับ ในเรื่องของ supporter membership ตอนนี้มี สอง ระดับแล้ว เรียกร้องกันมานะครับ เปิดให้แล้วก็มี แปดสิบ บาทกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แฟนๆท่านไหนที่อยากจะ support ช่องก็เลือกกันได้เลย แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งในการ support ก็จะเป็นในส่วนของการ donate Super Chat Super Thanks Super Sticker ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมฝากเอาไว้ด้วย มาเรามาเริ่มข่าวสารประจำวันนี้กัน นะขอเริ่มที่ผลการแข่งขันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเจอกับพวกเขาในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนะครับ นั่นคือทางเรอัลมาดริดนั่นเอง เมื่อคืน ทำการแข่งขัน นะครับกับ ทางกิโรนาในศึกลาลิก้าสเปน ก็เรียกว่าน่าจะปล่อยจอย นะในลาลิก้าเรียบร้อยแล้ว ซีซั่นนี้น่าจะเป็นบาร์ซ่าที่คว้าแชมป์ไป นะเมื่อคืนแพ้กิโรนาทีมในเครือ ซี เอฟ จี ของของเรานะครับในเป็นเครือลูกอ่ะเป็นทีมลูกของซิตี้ก็ว่างั้นนะในเครือ ซี เอฟ จี ไป สี่สอง เลยนะครับโดยคนทำประตูให้กิโรนานี่ว่าคนเดียวเลยนะสี่เม็ด วาเลนตินกาสเตยานอสนะครับทำคนเดียวสี่ประตูนะกองหน้าคนนี้เนี่ยในรูปเลยนะครับ เคยมีข่าวกับซิตี้ด้วยช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนเราจะได้เออร์ลิงฮาแลนด์ นะก็มีข่าวนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้าที่เขาจะย้ายมากิโรนาก็อยู่ในทีมเครือ ซี เอฟ จี เหมือนกันใน Major League Soccer ในอเมริกาก็เป็นทีม New York City เอฟ ซี นะครับแล้วก่อนจะย้ายมากิโรนาแล้วก็ทำผลงานได้อย่าง โดดเด่น นะครับกับกิโรนานั่นเอง นะครับมาดริดเมื่อคืนไม่มีเบนเซม่านะครับใช้โรดริโกเป็นกองหน้าตรงกลาง แล้วก็แพ้ไป นะครับผมไปเห็นกระแสในโซเชียลเหมือนกันนะครับในคอมมงคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ๊ยมาดริดฟอร์มแบบนี้จะสู้ซิตี้ได้หรือเปล่าในแชมเปี้ยนส์ลีก ผมเห็นผมก็คิดว่าอืม มาดริดเนี่ยฟอร์มในในลาลิก้าจะกระท่อนกระแท่นแค่ไหนนะผมว่าหลายๆคนรู้เหมือนกันว่ามันผิดกับฟอร์มในแชมเปี้ยนส์ลีก แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยพวกเขาเหมือนมีพลังแฝงมี buff พิเศษ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถประมาทมาดริดได้อยู่แล้วซิตี้ก็ต้องเล่นเต็มที่ ไม่ว่าฟอร์มมาดริดตอนนี้จะในลีกจะกระท่อนกระแท่นแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าเจอกันในแชมเปี้ยนส์ลีกบอกเลยว่าพวกเขาคือราชันแห่งถ้วยนี้ของจริง แต่ว่าถ้าเราอยากจะผ่านไปชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์เราก็ต้องผ่านราชันทีมนี้ไปให้ได้ นะเดี๋ยวไว้ว่ากันเพราะว่ายังไม่เตะนะไปเตะต้นเดือนหน้าวันที่เก้าเลกแรกสำหรับแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนะครับ ทีนี้มาในส่วนของทีมเรากันบ้างนะครับ ข่าวของทีมเราเริ่มกันที่ภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมก่อน เป็นภาพ session เมื่อวานนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า นักเตะก็มาซ้อมกันพร้อมเพรียงนะครับ รูเบน ดิอาส โรตรี มาเรส นะครับ กุนโดกัน นี่บังนะเพิ่งทำแฮตทริกไปในเกม เอฟ เอ Cup โฟเดน กิริตนะครับ โฟเดนก็ลงซ้อมปกติลงไปประเดิมสนามเรียกความฟิตเคาะสนิมมาแล้วด้วยหลังจากผ่าตัดไส้ติ่งไปในเกมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดช่วงท้ายนะเกือบได้แอสซิสต์ด้วยนะเอาเรสยิงหลุดไปช่วงท้ายน่าเสียดายเหมือนกัน โรตรีนะครับอาคันจี กีริตเออริงบราวน์ฮาแลนด์ลงซ้อมตามปกตินะครับริโก้ลูอิสข้างหลังลางๆนี่ นะนี่พี่แบร์กับกีริตก็ สนามซ้อมก็ยังจะล่อพี่เขานะพี่แบร์บอกมึงก็หยุดล่อกูสักทีก็ได้ <laughs> สนามซ้อมนี่ก็ยังจะแกล้งจะดึงอะไรอีกนะดูจากสีหน้ากีริตแล้วสะใจอยู่พอควร <laughs> ฮูเรียนอาวาเรสนะฮะก็ลงซ้อมตามปกตินะรอ standby เหมือนเดิม นะนี่เป็นอินโซมาริสกากับแบโดแล้วก็เป๊ปก็ลงคุมซ้อมตามปกตินะครับ session ซ้อมก็น่าจะเป็นวันพุธวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับเพราะเราไม่ได้เดินทางไปไหน นะไม่ได้เดินทางไปเป็นเยือนทีมเยือนเนาะเราเล่นที่บ้านในเอติฮัดเจอกับอาร์เซนอลในคืนนี้นั่นเอง ในส่วนของบทสัมภาษณ์กันบ้างนะครับเมื่อคืนเป๊ปก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับกับทางสื่อต่างๆก่อนเกมตามปกติ ก็เป๊ปเนี่ยหวังว่าทีมของเขาเนี่ยจะสามารถเรียกว่ากลุ่มโชคชะตาให้อยู่ในมือของตัวเองได้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเชื่อว่าการเก็บสามแต้มนะครับในเกมกับอาร์เซนอลคืนนี้เนี่ยจะเป็นการชี้ชะตาการลุ้นแชมป์ของทีม เป๊ปกล่าวว่าตอนเราเริ่มต้นฤดูกาลนี้เนี่ยเกมแรกเกมสองเกมสามเล่นเกมพรีเมียร์ลีกติดต่อกันในช่วงต้นเนี่ยมันไม่ได้เปรียบดังกับนัดชิงชนะเลิศไม่ได้ช่วงโค้งสุดท้ายไม่ได้เหมือนกับช่วง final แต่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะครับเป๊ปบอกว่ามีความรู้สึกเปลี่ยนไป กับทุกรายการแข่งขันที่เขาลงแข่ง นะที่ทีมของเขาลงทำการแข่งขันก็คือ เอฟ เอ Cup Champions League Premier League นะครับมันคือความจริงเป๊ปยอมรับว่าตอนนี้ จุดจบจุดสิ้นสุดของฤดูกาลเนี่ยมันกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้ เป๊ปบอกว่าเรารู้แน่ชัดว่าทีมกำลังเล่นเพื่ออะไร เรามีเวลาหลายเดือนในการมาถึงช่วงนี้ เพื่อมีโอกาสคว้าแชมป์ให้อยู่ในมือของเรา แน่นอนว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยก็มีโอกาสนั้นในมือของพวกเขาด้วยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าหากพวกเขาชนะเราในคืนนี้ มันก็จะขึ้นอยู่กับพวกเขา โชคชะตามันก็อยู่ในมือของพวกเขานั่นเอง แต่ถ้าเราชนะได้ โชคชะตาก็จะอยู่ในมือของเราอย่างแน่นอน จากนั้นเราก็จะยังเหลือเกมให้เล่นอีกเจ็ดเกมในลีก ทั้งนี้นะครับ แม้ว่าเป๊ปจะชี้ว่าเกมกับอาร์เซนอลคืนนี้เนี่ยมันสำคัญและอาจชี้ชะตาแชมป์ลีกได้ก็ตาม แต่ตัวเขาเองก็ยังเชื่อมั่นว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นจุดจบหรือจุดสิ้นสุดซะทีเดียวนะในการที่ในหมายถึงว่าในในเกมอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะไม่ยังไม่ได้ตัดสินทุกอย่างแม้ว่าผลมันจะออกมาในทิศทางไหนก็ตาม เป๊ปกล่าวต่อบอกว่ามันดีมากๆที่เราได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อลุ้นแชมป์หลังจากครึ่งฤดูกาลแรกนะครับที่อาร์เซนอลทำได้อย่างยอดเยี่ยม นะครับแล้วก็ช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันที่จะคิดว่าเราจะกลับมาลุ้นแชมป์ได้ในตอนนี้ ดังนั้นนี่เป็นเกมที่สำคัญมาก เพราะว่าเราในช่วงนี้เนี่ยเราสามารถทำแต้มโกยแต้มได้ในขณะที่ คู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดของเราอย่างอาร์เซนอลเนี่ยในช่วงนี้ฟอร์ม drop แล้วก็ คว้าแต้มไม่ค่อยได้นะครับเรียกว่า เก้าแต้มเต็มสามนัดหลังสุดเนี่ยคว้ามาได้แค่สามคะแนนเท่านั้น เป๊ปบอกว่ามันสำคัญมากนะครับในเกมคืนนี้เนี่ยสำคัญมากๆก็จริงแต่มันยังไม่ใช่การตัดสินหรือว่าการชี้ขาดเพราะว่ายังมีเกมที่ยากอีกมากสำหรับทั้งสองทีมเรามีเกมให้เล่นมากกว่าแต่เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเกมคืนนี้มันสำคัญสุดๆเราเล่นกับพวกเขามาสองครั้งในฤดูกาลนี้ทั้งใน เอฟ เอ Cup และก็เกมเยือนในลีกมันเป็นเกมที่เข้มข้นและยากมากเมื่อคุณเล่นกับทีมระดับนี้เนี่ยพวกเขาสามารถควบคุมทุกอย่างได้มิเกล อาร์เตต้าได้นำมิติใหม่มาสู่ทีมอาร์เซนอลพวกเขาเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ในทุกๆด้านดุดันมากๆด้วยเป๊ปทิ้งท้ายนะครับว่าบุคลิกภาพและคุณภาพ จะเป็นกุญแจสำคัญในเกมนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพและคุณภาพของผู้เล่นในการครองบอลภายใต้ความกดดันเพราะว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่เข้มข้นและก็มีความ aggressive หรือว่าดุดันใส่กันนะเสมอนะครับแน่นอนว่า บางบางอย่างอย่างที่เขาบอกคุณภาพบางอย่างอาจจะเป็นตัวตัดสิน นะเป๊ปชี้ให้เห็นถึงบุคลิกภาพและคุณภาพของผู้เล่นนะครับและก็การครองบอลภายใต้ความกดดันอาจจะเป็นตัวตัดสินในเกมค่ำคืนวันนี้ก็ได้ กับนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของบอสนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป๊ปให้สัมภาษณ์ก็จะเป็นในส่วนของที่ทุกคนห่วงกัน นะครับพี่เอกนาธานอาเก้ในในเรื่องของการอัปเดตอาการบาดเจ็บ ที่แฮมสตริง นะครับล่าสุดเป๊ปบอกว่านะยืนยันพี่เอกหรือว่านาธานอาเก้ของเราจะไม่สามารถลงเล่นในเกมกับอาร์เซนอลคืนนี้ได้อย่างแน่นอนเป๊ปบอกว่าหวังว่าเขาจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้ขอให้อาเก้หายไวๆนะครับแต่ว่าในเกมคืนนี้เขาจะยังไม่พร้อมนักข่าวก็ถามเหมือนกันและในเกมกับมาดริดเนี่ยพอมีลุ้นหรือเปล่าเป๊ปก็บอกว่ายังไม่รู้นะครับ ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ แล้วก็ในส่วนของคนที่จะมาเล่นแทนอาเก้คืนนี้นะครับ เป๊ปบอกว่าใช่เราต้องหาผู้เล่นมาทดแทนเขานะครับ คนที่เหมาะสมต้องลงเล่นแทนเขาอย่างแน่นอน ผมไม่ได้มีเรื่องสงสัยอะไรกับการแทนที่ตรงนี้ ไม่ได้สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าเราจะต้องลงเล่นกับผู้เล่น สิบเอ็ด คนอยู่แล้ว แล้วก็เราจะส่งคนที่พร้อมและเหมาะสมลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง นะครับ ก็หายห่วงนะครับ เป๊ปไม่ได้ห่วงเรื่องคนที่จะมาแทนอาเก้ เพราะเราเองก็มี spare อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเล่นในระบบเซนเตอร์ สี่ คนเป็น invert คนหนึ่งอย่างจอห์นสโตน ก็จะมีลาป็อกนะครับที่อาจจะลงมาเล่นแทนได้ หรือว่าจะเล่นในตำแหน่งของในระบบของแบ็กสองข้าง ก็จะมีทั้ง วอลเกอร์อยู่ในฝั่งขวาที่ลงได้ ฝั่งซ้ายก็จะมีเซอร์จิโอโกเมส ก็ลงก็เล่นได้ หรือจะเป็นลิโก้ลูอิสที่ก็เคยยกมาเล่นฝั่งซ้าย ก็ได้เช่นกัน ก็ต้องรอดูใจเป๊ปว่าจะจับผู้เล่นอย่างไรและในระบบไหน นะครับ นี่เป็นในส่วนอัปเดตอาการบาดเจ็บของนาธานอาเก้ อีกคนนึงนะครับที่ให้สัมภาษณ์เช่นกันนะครับกับเว็บไซต์ทางการของสโมสรก็จะเป็นคนนี้นะครับรูเบน ดิอาร์ส ดิอาร์สเนี่ย ชี้ชี้ว่าทุกเกมหลังจากนี้ที่เหลือนะครับเปรียบเสมือนกับนัดชิงชนะเลิศ กองหลังชาวโปรตุเกสรายนี้นะครับก็กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งนะครับหลังจากกลับมาเป็นตัวจริงหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกดิอาร์สกล่าวว่า ตัวเขาเองคิดว่าตอนนี้ทีมอยู่ในฟอร์มที่ถูกต้องมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับและมันเป็นช่วงเวลานั้นของปีทุกๆเกมทั้งในแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทีมกำลังฟอร์มดีเลยเราต่อสู้ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยมาหลายปีเป็นระยะเวลานานมันเป็นเช่นนั้นและมันจะเป็นแบบนี้ต่อไป มันมาจากความทะเยอทะยานของพวกเราทุกคนในทีม ความทะเยอทะยานเป็นหนึ่งในลักษณะที่ดีที่สุดของเราเราทุกคนมีความทะเยอทะยานที่สูงและเมื่อเวลานี้มาถึงไม่มีใครที่ปิดบังมัน ทุกคนแสดงตัวตนออกมานะครับพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะได้ลงสนามเพื่อสู้และก็ทำผลการแข่งขันให้กับทีมนะครับคืออยากจะลงสนามแล้วก็ลงเล่นให้ทีมทำเพื่อทีมนั่นเองทุกคนเลย ดิอาสกล่าวว่าการเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกด้วยสกอร์รวม สี่หนึ่ง แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกได้นั้นเป็นการกระตุ้นความมั่นใจแม้ว่าตอนนี้ทีมนั้นจะเต็มไปด้วยพลังบวกอยู่แล้วก็ตาม ดิอาสบอกว่าถ้าคุณเล่นได้ดีคุณจะชนะและทำผลงานต่อไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเจอกับบาเยิร์นมิวนิกและคุณสามารถเอาชนะพวกเขาได้ผมคิดว่าสำหรับทีมของเราสำหรับทุกคนมันเป็นความเป็นการเสริมความมั่นใจได้อย่างมากเลยมันช่วยให้คุณสะสมพลังงานที่ดีได้อย่างแน่นอนแต่ท้ายที่สุดคุณต้องจำไว้เสมอว่าความท้าทายนั้นได้จบลงไปแล้วความสำเร็จก็จบลงไปแล้วเราชนะแล้วเราผ่านเข้ารอบแล้วมันดีมากนะครับแต่ถ้าแต่คุณเนี่ยจะมีความท้าทายใหม่ ในข้างหน้าอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงตอนนี้เนี่ย ทุกเกมนั้นเปรียบดั่งรอบชิงชนะเลิศทั้งหมดเลย นะครับเมื่อมองไปที่เกมกับอาร์เซนอลในคืนนี้นะครับดิอาซก็เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเป็นเกมที่ตัดสิน แชมป์เหมือนกันแต่ว่าเกมอื่นที่เหลือในโปรแกรมก็สำคัญไม่ต่าง ดิอาซบอกว่าผม คิดว่าเกมคืนนี้กับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับจะเป็นจะเป็นตัวตัดสินแชมป์เช่นเดียวกับเกมต่อไป กับฟูลแลมหรือกับเวสต์แฮมหรืออื่นๆที่ยังเหลืออยู่ก็สำคัญเหมือนกัน มันเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันชิงตำแหน่งแชมป์นะครับซึ่งมันสำคัญมากแน่นอนว่าเรากำลังเล่นกับคู่ต่อสู้หลักของเราอย่างอาร์เซนอลแต่เรารู้ว่าหลังจากเกมนี้นะครับหลังจากจบเกมอาร์เซนอลเนี่ยยังมีหนทางอีกยาวไกล ที่ต้องเล่นอีกหลายเกมนะครับโฟกัสทั้งหมดของเราอาจจะอยู่ในเกมคืนนี้อย่างแน่นอน นะแต่เรารู้ว่ายังมีหลายเกมที่รอเราอยู่หลังจากจบเกมอาร์เซนอลด้วยเหมือนกัน นะครับเราทุกเรารู้ว่าทุกเราทุกคนรู้นะครับว่าอาร์เซนอลนั้นเก่งแค่ไหน และพวกเขามีความสามารถอะไรแต่เราก็รู้ดีนะครับ พอมาถึงในช่วงนี้ของฤดูกาลในช่วงของสุดท้ายเนี่ยในการเจอกับพวกเขามันจะเป็นอะไรที่ยากอย่างแน่นอน นะครับแล้วก็ ดิอาซเนี่ยยังได้พูดถึง เรื่องของความกระหายด้วย นะครับ ดิอาซบอกว่าสำหรับเราผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการผสมผสานระหว่างการที่ทีมมีประสบการณ์มาและทุกคนนั้นก็ยังหิวกระหายทุกคนต้องการ แล้วก็ยังต้องการมากขึ้นไม่มีใครพอใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณมี มาถึงส่วนนี้ส่วนโค้งสุดท้ายเนี่ยช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ย คุณอยู่ในการแข่งขันด้วยความกระหายมันก็ยิ่งมากขึ้นเข้าไปอีกการที่ไม่มีใครสูญเสียความกระหายมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรากลับมายืนอยู่ตรงนี้อีกครั้งนะการได้กลับมาที่นี่ได้ลุ้นแชมป์มันเป็นสิ่งที่เราคู่ควร สำหรับพวกเราทุกคน เห็นได้ชัดว่าเราเคยมาอยู่จุดนี้มาก่อนในอดีตและเรารู้ว่าต้องทำอะไร เราจะพยายามทำมันอีกครั้ง ในการทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นคุณต้องนึกถึงภาพ มันให้เห็นซะก่อน นะครับแต่หลังจากนั้นคุณต้องจำไว้ว่า ทุกวันนะครับว่าเราต้องคิดถึงปัจจุบันไว้ก่อนอย่าคิดไปไกลเกินไปดิอาซย้ำว่าเราต้องคิดถึงปัจจุบันอย่าคิดถึงอนาคตให้มันไกลเกินไปเพราะคุณจะเสียสมาธิและโอกาสในการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นั่นเองก็ เรียกว่าย้ำว่าเออ อย่ามองไกลจนเกิน นะทำทุกๆวันมองเป็นเกมต่อเกมไปทำผลงานให้ดีที่สุด นะครับแม้ว่าเกมอาร์เซนอลคืนนี้มันจะสำคัญมากๆก็ตามแต่ทั้งเป๊ปและดิอาซที่ให้สัมภาษณ์มา ก็ มีความคิดที่ตรงกันว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นจุดตัดสินทุกอย่าง เพราะว่าเกมหลังจากนั้นเนี่ยสมมติเราชนะอาร์เซนอลได้คืนนี้ แล้วเกมฟูลแลมเกมเวสต์แฮมเราดันไปแพ้อีกไอเกมคืนนี้มันก็เท่ากับศูนย์ครับ เพราะฉะนั้น เกมคืนนี้สำคัญจริงในเรื่องของโมเมนตัมใครชนะใครได้สามแต้มโมเมนตัมเทไปฝั่งเราแน่นอน นะครับและเปอร์เซ็นต์ในการคว้าแชมป์จะสูงขึ้นไปอีก แต่ ไอเกมที่เหลือมันก็สำคัญเช่นเดียวกัน ไม่ต่าง ครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์นะทั้งผู้เล่นและก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่เอามาฝากกันนะครับในส่วนเกมคืนนี้ย้ำอีกครั้งเตะกันเวลาดีตีสองเหมือนเดิม นะครับในเวลาไทย นะอาร์เซนอลก็จะบุกมาเยือนเราที่ เอติฮัดสเตเดียม นะครับ detail อีกอย่างหนึ่งในเกมนี้ที่ผมไม่ได้รายงานไม่ได้ทำคลิปเมื่อวานนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ธงนะครับสี่มุมของ ในสนามในเกมคืนนี้เนี่ยก็จะเป็นรูป พิเศษนะครับเป็นรูปตำนานต่างๆเซอร์จิโอ อาเกโร นะครับมีโคลินเบล มีแวงซองคอมปานีนะครับซึ่งจะใช้เกมแค่กับอาร์เซนอลเกมเดียวนะครับเป็นธงพิเศษเรียกว่าเหมือนเป็นการบิ้วเป็นการปลุกเร้าเป็นในตัว นะครับ อ่ะ ปิดท้ายนิดนึงคาดการผู้เล่นนะครับ จาก WhoScored ก็ WhoScored คิดว่าซิตี้จะมาระบบเก่งนั่นแหละนะครับหลังสามนะคนจะมาแทนก็เป็นลาป็อกในส่วนของอาเก้ ครับปีกสองข้างเป็นกิริตมาเรสตรงกลางเป็นโรตรีกุนโดแบร์นาโดเดบรอยแล้วก็หน้าเป้าฮาแลนด์ ในส่วนของอาร์เซนอลแน่นอนว่าจะขาดวิลเลียมซาลิบากองหลังตัวเก่งนะครับก็จะใช้ร็อบโฮลดิ้งมายืนกับ กาเบรียลมากอนเยสส่วนคนอื่นๆก็จัดเต็มนะครับทั้งผู้รักษาประตูอารอนแรมเบลส์นะครับแล้วก็ซินเชนโกโทมัสปาเตกรนิตชาก้ามาตินโอเดกาดนะครับบุกโยซาก้ากาเบรียลเชซุสมาติเนลลี่น่าจะลงกันครบครัน ในส่วนของทีมเราผมเนี่ยคิดว่าคนแทนอาเก้น่าจะเป็นลาป๊อก แต่ว่าตรงกลางเนี่ยผมคิดว่าโรตรีจะจับคู่กับสโตนในชุดเก่งของเราส่วนตำแหน่งของสโตนจะเป็นอาคันจีที่มาเล่นข้างดีอาร์ต เกมนี้อาจจะพักมาเรสในความคิดเห็นของผมและให้พี่แบร์ไปยืนแทนเป็นปีกขวาส่วนตำแหน่งของพี่แบร์ในผังนี้เนี่ยก็จะให้กุนโดกันขยับขึ้นมาเล่นข้างเควินเดอบรอยแทนกองหน้าตัวเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ครับแล้วก็ฝั่งซ้ายแน่นอนเป็นแจ็คกิลลิตที่กำลังฟอร์มติดเครื่องอยู่ WhoScored ให้ซิตี้ชนะสามประตูต่อหนึ่ง นะครับสำหรับคืนนี้แต่ว่าสำหรับผมเองแล้วคิดว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ไม่มีใครยอมใครเพราะว่ามันสำคัญมากๆกับผลการแข่งขันและก็โมเมนตัมต่างๆคิดว่าแต่ยังเชื่อมั่นในทีม คิดว่าซิตี้สามารถชนะได้แต่สกอร์จะเบียดอาจจะเป็น สามสอง หรือยิงกันเยอะ สี่สาม ก็ได้คือสกอร์เบียดอ่ะผมคิดว่าสกอร์เบียดสูสีแต่จะเป็นฝั่งซิตี้ที่ได้ชัยชนะไป นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับ ข่าววันนี้นะครับก็เป็นการพรีวิวต่างๆก่อนเกมคืนนี้ที่จะเกิดขึ้น และเดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์หลังเกมนะครับว่าผลมันจะ เป็นใจให้กับเรือใบสีฟ้าของเราหรือเปล่าหวังว่านะครับหวังว่า พรุ่งนี้เช้าตื่นมา จะยิ้มสดใสกันทุกคนสำหรับแฟนเรือใบสีฟ้านะครับ สำหรับเวลาในการรายงานข่าวเล่าข่าวสู่กันฟังวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ Come on City!